สวัสดีครับผมคือ Ta Rigger นะครับและนี่ก็อยู่กับเกม Tekken หก นะครับผมโอเย่ฮ่าถุยไปเลียนแบบเบลิเฟอร์เขาทำไมเนี่ย โอเคครับนั่นนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผมถือว่าเป็นไฟล์ศูนย์อีกเช่นเคยนะครับสำหรับ part แรก เราก็จะมาแต่งตัวละครกันเลย customize นะครับผม นี่คือตัวละครหลักของผมนะครับอลิซ่านะครับผม เห็นชื่อว่า Ta Rigger เลยเนี่ยระดับ มารันเดอร์นะครับผมชนะ เก้าสิบเก้า fight แพ้ ยี่สิบ fight เอง <laughs> โอเคครับเราไป custom กันเลย Now loading โอเคเราไม่แต่งอลิซ่าครับเราไปแต่งตัวอื่นเอาตัว แอนนาดีกว่าแอนนาชวนชื่นไม่ใช่นะวนละคนครับผม เอาเซตหนึ่งมีอะไรบ้างวะ โอเคนี่เป็นเซต ของแท้นะครับเอามาแต่งเซตปลอมดีกว่า นี่ โอเคครับเรามาเปลี่ยน มันสามารถเปลี่ยนทรงผมได้นี่เปลี่ยนทรงผม อืม โอเคครับทรงนี้ก็ <laughs> แหมคนละเรื่องกับทรงนี้เลย หน้าเดิมนะครับผมแค่เปลี่ยนทรงผมไม่เฉย เปลี่ยนทรงผมหน้าตาก็เปลี่ยน โอ้ว้าวอย่างรวดเร็วใส่เลยครับผม ไม่เสียดายตังค์อยู่แล้ว <laughs> สู้ใหม่เดี๋ยวก็ได้เอง แว่นตานะครับ eye mask คืออะไร โอ้โห นินจามาร์ค <laughs> เอาสมุดความเป็นแอนนาเลยครับเปลี่ยนทรงผมเนี่ย สเกลไอ แพดโอเค ทิกเฟม เอ๊ะยังมีอีกเหรอ แวมไพร์เมคอัพเหรอ ป้าย ทำไมแต่งเป็นอย่างนั้นนะ <laughs> เอาซะขาวซีดเลยครับผมเอา upper body corset date อืม หมุนทางนี้หมุนทางนี้ ส่องเข้าไปเราเข้ามาเพื่อส่อง ส่องเข้าไปซูมเข้าไปอ้าวเชี่ยซูมได้แค่นี้ ช่างมันเอาอันใหม่ก็ได้ นครเดส ไม่ใช่ Halter neck เออ Counter neck dress นะครับผม อืม โอเคครับส่องเข้าไปอีกมันเออส่องได้หรือเปล่า อ่าสุดได้แค่นี้ก็มาส่องข้างล่างก็ได้ <laughs> กด select เพื่อซูมโอเคเรียบร้อยเสร็จกันงานนี้ มันลงสุดได้แค่นี้เอง จะลงไปอีกกูจะลงกูจะลงอีกกูจะลงอีกปะโถ แล้วก็ซูมซูมแล้วก็เล็งเอาเพ่งตา จ้องเข้าไป จ้องเข้าไป แล้วค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อน เดี๋ยวมันก็เห็นเอง <laughs> โอเคออกมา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 ไปส่องอะไรก็ไม่รู้ เล่นอะไรก็ไม่รู้ว่าไปส่องไปทั่วเลย เข้าดีฟวน เข้าเดฟแล้วกันโอเคเรียกย่อๆว่าเดฟ โอเคแต่งชุดนี้มันเดิมดีกว่า โอ้เย่ฮ่าฮ่า แล้วกลับไปเป็นทรงผมทรงเดิม ทรงผมหัวเห็ด <laughs> เอา อืม โยชิมิสุเท่าที่จำได้ผมแต่งมาซะเป็นทศกัณฐ์เลย เอาเนี่ย <laughs> จากนักดาบซามูไรกลายเป็นทศกัณฐ์ไปแล้ว ถือขวานถือจักร โอเค โอเคมาส่องดูเฉยว่ามันยังอัดอยู่หรือเปล่า อาริซ่านี่ก็ไม่มีอะไรให้โชว์เลยครับมันใส่ขาสั้นอยู่แล้ว <laughs> อืม ส่องเข้าไป ส่องเข้าไปก็ยังไม่เจออะไรมันไม่มีอะไรให้ส่องครับตัวนี้ ออกมาออกมาออกมา เอามาเปลี่ยนชุดเป็นเซตสองดีกว่า เปลี่ยน ทู พี แล้วกัน เอากดเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอเออ นะเรามาเปลี่ยนชุดนี้ กันดีกว่า ว้าวนี่มันอะไรเนี่ย ไม่ไม่แรงขนาดนั้น ฮะ โอเคเราไม่แต่งตัวแรงขนาดนั้นครับผม อืม โอเคไม่เล่นอลิซ่านะครับผมอลิซ่าเล่นบ่อยแล้ว เดี๋ยวก็ชนะเอาชนะเอาอีก เอาลิลลี่ดีกว่า โอเคเซตสองนี่คือชุดคุณหนูของเขานะครับ เซตหนึ่งล่ะ เซตหนึ่งคือชุดนักเรียนนั่นเอง โอเค ชุดนักเรียนนี้ผมแต่งเอานะครับ มันเป็นชุดใน title ผมก็อุตส่าห์ไปนั่งดูแล้วก็มาแต่งเอา แต่งชุดนี้ดีกว่า มันกดเดฟได้ ถ้าเกิดไปแต่งชุดเมื่อกี้แล้วกดเดฟมันจะกลายเป็นชุดหนังอะไรของมันก็ไม่รู้ ไม่ค่อยเข้ากับลิลลี่เท่าไหร่ ไบโปโล ฟิลเลต เฮ้ย มันก็รวยไม่ใช่เหรอ ทำไมมันใส่เสื้อแค่นี้ โอเคครับ ไม่ต้องแต่งอะไรหรอก แค่รู้ว่ามันแต่งได้ก็พอ <laughs> โอ้โห โอเคครับ เราจะเล่นตัวนี้กันนะครับผม เล่นไปถึงไหนก็เล่นถึงนั้นก็พอ โอเค สวัสดีครับ สำหรับ part นี้ติดตามต่อ part หน้าแล้วกัน จะ fight กัน part หน้า สวัสดีครับ